ไปดูเลยใครทำอะไร
ไม่รู้
สะอาด คนมาเก็บของเก่า เร็วๆเขาลูกไม่ทันย่าหั่นแล้ว มันจะเอากล่องกระดาษ ไม่กล้าเอา วันนี้ยายทำขนมพื้นบ้านนะถึงเพื่อนๆยายล้างแล้วนะมือ
พื้นบ้าน
ยายไม่ใส่ถุงมือ ยาย ยายล้างเรียบร้อยแล้วยายก็จะบี้ บี้ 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 อันนี้ขั้นตอนนี้ผ่านไป ยายก็จะบี้ไปกับมะพร้าวเลยนะ ยายซื้อมะพร้าวขูด ซื้อมะพร้าวขูด ขูดสดมา ไม่ใช้น้ำกะทิ เอา เอามะพร้าวอ่ะ บี้รวมๆกันไปเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามันแข็งเกินแล้วก็ ตอนใส่แป้งแล้วค่อยใส่ค่อยเติมน้ำ ยายใส่ บีบกล้วยให้ ละเอียดแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปบีบพร้อมกล้วยใช่ไหมเพื่อจะได้คั้นกะทิมาในตัวแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป กล้วยมันหวานแล้วยายใส่น้ำตาลทรายไปนิดหน่อย ตอนนี้ยายก็จะใส่ข้าวเจ้า ใส่ข้าวเจ้าก็กะกะเอานะเพื่อนๆ แป้งปุย มันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราใส่ข้าวเจ้าน้อย มันขนมมันก็จะ มันก็จะไม่แข็ง ก็จะมีแต่กล้วยมากกว่าแป้ง ถ้าใส่แป้งเยอะก็จะมีแป้งมากกว่ากล้วย อันนี้พอเราใส่แป้งเยอะเรากลัวแป้งแข็งเราก็เติม เติมแป้งสำปะหลังไป แป้งมันสำปะหลังลงไป มันก็จะช่วยให้นิ่ม สูตรของยายนะ กะกะเอา เดี๋ยวยายมาคลุก เดี๋ยวยายไปล้างมือก่อน จับนู่นจับนี่แล้ว มาคลุกไม่ดี เดี๋ยวยายไปล้างมือแป๊บหนึ่ง ถ้าจะใช้ทัพพงทัพพีมันไม่ถนัดไง ยายต้องมืออย่างเดียว แล้วยายก็เติมกะทิลงไป
เอาครีมทาหน้าที่เราทำวะ
มันจะบอกใครเลยล่ะคราวนี้
ทาให้ทั่วๆ มันจะได้หาย
แป้งน้อยไปนะเพื่อน เนี่ยถ้าถ้าเราทำอ่ะ เราก็จะรู้เนี่ย ยายก็จะรู้แล้วว่ากล้วยมากกว่าแป้ง ยายก็จะเอาแป้งใส่ไปให้หมดเลย
นี่แหละผู้สูงอายุ
แต่ถ้าถ้าแป้งน้อยกว่ากล้วยอร่อยนะ อ่า ถ้ากล้วย ถ้ากล้วยมากกว่าแป้งอ่ะอร่อย แต่ถ้าแป้งมากกว่ากล้วยไม่อร่อยนะเพื่อนๆ ยายก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะ ก็ อันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วนะ ยายก็จะมาผสมไอ้ตัวนี้ ตัวโรยหน้าใส่เกลือ แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวก็จะมีกะลาปนๆมานะดำๆ เพราะว่ายายไม่ได้สั่งเขาว่าเอา มะพร้าวขูดขาว นี่ขนาดยายเลือกออกแล้วนะทุกคน เนี่ยดูดิ ใส่เกลือให้มันเค็มๆ แล้วเวลาขนมเสร็จน่ะ มันก็จะไปตัด เวลากินไม่ตัดเค็มๆหวานๆกับขนมอร่อย โอเค อีกนิดนึงเพื่อความสะใจ ถ้าใครอยากให้กล้วยละเอียดเนียนก็ปั่นเลยนะเพื่อนๆ แต่ยายชอบให้มันมี อะไรเคี้ยวแล้วได้เจอกล้วย ยายก็จะใส่ถาดอันนี้นะ ไม่หนามาก หนามากแล้วเดี๋ยวมันจะสุกช้า ใช้สองอัน ยายก็โรยมะพร้าว โรยหน้า โยโรยหน้ามะพร้าวเยอะๆอร่อย อร่อยเวอร์วัง ใส่ให้หมดที่เหลือ อืม เดี๋ยวไปเสียดายมัน ใส่ไป ยายชอบมากเลยหน้าโรยมะพร้าวเนี่ยหน้าโรยเนี่ยมะพร้าวโรยหน้าเนี่ยชอบมากเลย น้ำก็เดือดแล้วนะทุกคน น้ำก็เดือดแล้ว ยายก็จะเอานี่มาตั้ง ตั้งแล้วก็เอานี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็เอามาตั้งอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนสุกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอสักยี่สิบนาทียายถึงจะเปิดดูนะ อยากทำอะไรก็ทำนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากทำแบบยายง่ายๆ คือยายเน้นทำกินในครัวเรือนนะ ยายไม่ได้เน้นว่าทำขายทำอะไร เพราะว่า ยายไม่เก่งขนาดนั้น เก่งแค่เน้นทำกินนะ ถ้าทำกินกล้วย กล้วยหวีหนึ่งเนี่ย มัน มันจะมีสิบสี่ลูกนะ ถ้า ถ้าใช้ถ้วยตวงยายก็จะใช้แป้งสักถ้วยครึ่ง แล้วก็แป้งมันครึ่งถ้วย อืม แล้วก็ผสมไปน้ำตาลนี่อยู่ที่กล้วย ถ้ากล้วยหวานก็ใช้น้ำตาลน้อย ถ้ากล้วยไม่หวานก็ใช้น้ำตาลเยอะ แล้วก็ตอน ตอนบีบหรือใครไม่ถนัดบีบกล้วยนะ ก็ใช้เครื่องปั่นเลย แต่ยายอะถนัดบีบ แต่บีบปุ๊บมัน มันจะลื่นใช่ไหม เราก็เอา มะพร้าวขูดอะใส่ลงไป มันก็จะบีบง่ายขึ้น และถือเป็นการคั้นกะทิลงไปในตัว ในแบบของยายนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้เลย แต่ถ้าใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ตามนั้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวยี่สิบนาทีมาดูกัน ขนมก็สุกแล้วนะทุกคน โอ้โห ไอ ไอมันขึ้น เป็นไงเนื้อ นิ่มกำลังกินเลยเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ ขนมยายสุกแล้ว แค่นี้แหละเพื่อนๆ สุกแล้ว ใครจะเอาไปทำกินสูตรยายนะ ขอบอกเลย อร่อยมาก เนื้อ เนื้อขนมกำลังนุ่มเลย คนเราไม่เคยทำต้องลองทำนะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยฉันทำไม่ได้หรืออะไร ทุกคนทำได้หมด ทุกคนต้องมีครั้งแรกตลอด ไม่ทุกเรื่อง ไม่ใช่ตื่น เออ ไม่ใช่ออกจากท้องแม่มาแล้ว อุ้ยฉันมีครั้งที่สอง ไม่ใช่ ทุกอย่าง ต้องเริ่มต้นเสมอนะ อร่อยค่ะ ไม่เชื่อลองทำดู อย่ากลัว อย่ากังวลว่าฉันทำไม่เป็น ฉันทำไม่ได้ ยายจะเล่าให้ฟัง ยายเคยมูนข้าวเหนียวมูนครั้งแรก กินไม่ได้เละ ยายไปเทไว้ ยายไปเททิ้งไว้หมามาดมยังไม่กินเลยค่ะ <laughs> แล้วยายก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็โอเคอยู่นะทุกวันนี้ บายบายเพื่อนๆมากินขนมด้วยกันจ้ะ ยายซื้อมะพร้าวขูดมาครึ่งโลนะทุกคน สิ่งที่ได้มากับ มะพร้าวขูดคือ ไม่ใช่น้อยเลยปนมาพี่น้อง เวลาไปซื้อดูด้วยนะคะหรือไม่ก็บอกไปเลยว่าเอามะพร้าวขูดขาวไม่งั้นก็จะเจอเนี่ย แทนที่เขาจะทิ้งเขาไม่ทิ้งเขาก็เอามาปนเพื่อให้หนักกิโล
มีอะไรแม่ค้าแน่
เดี๋ยวนี้นะคะซื้อของก็แพงแถมยังมี นะ มี หัวการค้าเพิ่มขึ้นมาอีก จากเนี่ยที่เขาต้องทิ้งเขากลับมาปนให้เรา